ได้แล้วได้แล้ว ตัวบะเอฟ มาแล้วมาแล้วชะโดแห่งห้วยเสนง โชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs> เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา <laughs> มาแล้วมาแล้ว ตรงโน้นขึ้นหลายตัวมาก กำลังแกะแหครับแต่เราต้องอุ้มพี่โดไว้ก่อน มาแล้วมาแล้ว มา ใหญ่ใหญ่ โอ้บะเอฟ มาแล้วครับมาแล้วครับ แกะยากหินมันเยอะ มาแล้วขึ้นมาแล้ว <laughs> ตรงนู้นกระโดดสองสามตัวเลย ชะโด เออ ครับลบลบ ลบพี่ยักษ์ มาแล้ว โอ้ย เห็นว่ากิโลนี่ ห้าหกโล ตรงนู้นน่ะโดดสองสามตัว คอคอมัน โอ้ใหญ่กว่าไอ้นี่ครับมือโปร ได้แล้วเรียบร้อย สองแหครอบเลย หรือสามเนี่ย สามผืน ตัวนี้ต้องรอดสามครับสามอ๋อ แล้ว เซียนอะไรครับเนี่ยเซียน ขอชื่อเสียงเรียงนามเซียนหน่อยครับ โอ้แบบเอ เอเค แจม โอ้ย ตัวใหญ่ หนึ่งแต้มตรงนู้นอีกหนึ่ง ใหญ่มาก สามแหครอบนะคะ กับนี่ค่ะประตูระบายน้ำห้วยเสนง ปิดแล้วชะโดป่าเยอะมาก เฮ้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะ ชะโดกระโดดเยอะ ยังมีอีกหลาย อันนี้พี่เซียนอะไรคะ
ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อมอสครับผม
มอสเซียนมอสครับเซียนมอส
ทีมงานเด็กห้วยเสนงครับ
เด็กห้วยเสนงครับ
ครับผม
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วโดเนี่ย ตัวแรกค่ะ นู่นตรงนู้นโดดสองสามตัว ตรงคอมันอะลึกๆหน่อย อืม เซียนแหมอส เด็กห้วยเสนง จับจับหน่อยจับหน่อย เดี๋ยวใครจะได้ตัวต่อไป กระมงกระมังปิวแล้ว <laughs> ลมแรง ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อแล้วปลาเล็กปลาน้อยเยอะมาก